บริษัทมารวยมอเตอร์ วันนี้เราจะมานำเสนอรถดีๆ เด็ดๆ ซึ่ง วันนี้รถเข้ามาใหม่เช็คสต็อกว่าสต็อกเข้าใหม่ มีรถอะไรบ้าง ก่อนอื่นบริษัทมารวยมอเตอร์จะนำเสนอโปรใหม่ก่อนสงกรานต์นะฮะโปรใหม่ก่อนสงกรานต์ว่า โปรอะไรบ้างอยากจะมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านได้มีโอกาสตัดสินใจเลือกรถก่อนสงกรานต์นะฮะก่อนสงกรานต์ วันนี้ก่อนอื่นที่เราจะ มานำเสนอนะก่อนที่เราจะมานำเสนอก็อยากจะ มา เชิญชวนนะเชิญชวนว่า ปีนี้เรามีรถ วิ่งขี่เที่ยวสงกรานต์หรือยังนะมีรถขี่เที่ยวสงกรานต์ยังหรือว่า วันนี้ รถเรานะฮะ รถ เรา มีรุ่นอะไรบ้างนะฮะมีรุ่นอะไรบ้างวันนี้บริษัทมารวยมอเตอร์มีสาขาอยู่ที่ไหนบ้างอยากจะมาขออนุญาต นำเสนอให้กับ ลูกค้าทุกท่านได้มีโอกาสนะฮะ เลือกและตัดสินใจบริษัทมารวยมอเตอร์เราทำกิจรถยนต์มือสองอยู่ที่ไหนบ้างมีทั้งจังหวัดพิจิตรแล้วก็พิษณุโลกพิจิตร เรามีอยู่3สาขามีสาขาทับค้อแล้วก็สาขา พิจิตรสาขาในเมืองนะฮะแล้วก็สาขาบึงนารางสาขาบึงนารางนี้อยู่ติดถนนเส้นสายที่จะไปพิษณุโลกแล้วก็นครสวรรค์ สาขาในเมืองอยู่ติดถนนเส้นสาย คลองคเชนนะฮะบายพาสเลี่ยงเมืองก็เข้าเมืองก็เจอมารวยมอเตอร์เลยนะฮะและก็สาขาที่ สำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภอทับค้อนะฮะอยู่อำเภอทับค้อ อยู่ติดกับสผอ.เมือง ทับสผอ.ทับค้อนะฮะแล้วก็ อยู่ เยื้องโรงพยาบาลแล้วก็เยื้องโรงพัก เราอยู่ติดเส้นถนนสายเส้นสะพานหินหล่มสักนะฮะ ก่อนอื่นวันนี้ มารวยมอเตอร์เราทำธุรกิจรถยนต์มือสองแล้วเรายังเป็น มีทั้ง สาขาที่อยู่พิษณุโลกนะสาขาพิษณุโลกอยู่ที่ไหนบ้างนะ สาขาพิษณุโลกอยู่ลงสะพานท็อปแลนด์นะลงสะพานท็อปแลนด์ซ้ายมือเจอเลยนะ เราถ้าลงสะพานเนี่ยต้องชิดซ้ายสุดๆเลยนะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะเลยถ้าเกิดมาจาก วังทองก็จะลอดใต้สะพานเจอมารวยมอเตอร์นะฮะเราใช้ชื่อคำว่ามารวยออโต้กรุ๊ปนะฮะลูกค้าหากใครที่ กำลังมองหารถหรือว่ามีรถคันเก่าส่งไม่ไหวส่งแล้ว สะดุดนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะเลือกคันใหม่ทำอย่างไรหรือว่ามีแล้วส่งหนักไปและก็ต้องการจะเปลี่ยนคันใหม่ โทรมาปรึกษา อาทิเช่นอย่างจะยกมาที่เฮียมารวยก็ได้หรือปรึกษาทีมงานได้ทุกสาขา บริษัทมารวยมอเตอร์เราทำธุรกิจรถยนต์มือสองและเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายยางมิชลินนะฮะเราใช้ชื่อคำว่ามารวยออโต้มารวยกันยาง นะฮะมารวยกันยางอยู่ตรงไหนอยู่ทางด้านตะวันตกของมารวยมอเตอร์ ซึ่งเรามีทั้งจำหน่ายยางใหม่ล้อแม็กใหม่แล้วก็ มีทั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะฮะมีทั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อและก็เป็น ผู้ประกอบการนะฮะของ มิชลินอยู่ที่นี่นะฮะสามารถติดต่อซื้อขายทั้งยางรถ10 ล้อรถ บรรทุกหรือลูกค้าทุกท่านอาจจะ ใช้ยางบรรทุกแบบ แบรนด์ต่างๆนะฮะก็ปรึกษาเราได้นะฮะเรามีทั้งแม็กใหม่ยางใหม่นะมีแม็กใหม่ยางใหม่แล้วก็ มีทั้งลูกค้าจะมาจัดทรงลงแม็กลูกค้าทุกท่านนะฮะ มีทั้งหลังคานะกรงเหล็กใส่เพลาลอยทุกอย่างครบวงจรนะฮะ ซึ่งวันนี้เรามีทั้งขายยางมิชลินและเรายังเป็นตัวแทนจำหน่าย ศูนย์ เกษตร นะฮะเป็นทั้งขายรถไถเครื่องมือเกษตรเราใช้ ชื่อคำว่ามารวยแทรกเตอร์เราขายทั้ง จอห์นเดียร์นะฮะแบรนด์ของจอห์นเดียร์รถสีเขียวนะสีเขียวพันประหยัดนะดุและแกร่งประหยัดน้ำมันนะคุ้มจัดประหยัดจริงต้องจอห์นเดียร์นะฮะเราขายทั้งจอห์นเดียร์นะฮะเป็นแบรนด์ของอเมริกา นะฮะมีทั้งสาขาพิจิตรแล้วก็สาขาทับคอนะฮะจอห์นเดียร์แล้วก็สาขาพิโลกนะฮะ อินโดจีนนะฮะแยกอินโดจีนนะฮะอยู่ที่พิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกนี้เรามีอยู่หนึ่งสาขาและก็เรามีอยู่ที่สาขาอุตรดิตถ์ตอนนี้เราย้ายมา ที่ พิษณุโลกเราปิดปรับปรุงอยู่นะเราปิดปรับปรุงลูกค้าที่อยู่แถวอุตรดิตถ์ก็ติดต่อมาที่มารวยเดี๋ยวจะให้ทีมงานเราไป service ให้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ เราขายรถไถและเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายอีกหนึ่งแบรนด์นะฮะใช้ชื่อคำว่า FM World สีแดงแรงฤทธิ์นะฮะเรามีทั้ง FM World ทั้งเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวและก็เป็นรถไถ จะเป็นทั้งรถใหญ่แล้วก็ เครื่องมือที่ลูกค้าสนใจมีทั้งเครื่องอัดฟางด้วยนะ และลูกค้า อยากได้ทั้งรถไถเสร็จเรายังมีรถขุด ใช้ชื่อคำว่านิตชินะฮะ แบรนด์ของนิตชิเนี่ยเราเป็นตัวแทนจำหน่ายทั้ง รถ ขนาดเล็กนะฮะ 3.3 U นะฮะ เป็นรุ่น 3 ตันแล้วก็มีทั้งผานดันหน้าแล้วก็มีทั้งห้องแอร์แล้วก็ไม่แอร์แล้วก็มีทั้ง 5 ตันนะฮะมีทั้งผานดันหน้าแล้วก็มีห้องแอร์แล้วก็มีทั้ง 7 ตันนะฮะมีแอร์แล้วมีทั้งผานดันหน้าด้วยนะฮะเราดาวเริ่มต้นตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปผ่อนเดือนละ 20,000 กว่าบาท นะฮะ หากลูกค้าต้องการรถรุ่นตัวใหญ่นะฮะ 210 นะฮะเขาเรียก 210 นะฮะZX นะฮะเขาเรียกว่าตัวZX 200 นี่ไง ใช่ไหม ZX เนาะ รุ่น ZX 200 ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่นะฮะ เราขายรถเครื่องมือการเกษตร 2 แบรนด์นะฮะจำไว้เลยว่ามีรถขุดสำหรับลูกค้าทุกท่านที่เป็นผู้รับเหมาต้องการรถตัวใหญ่ๆเรามีหมดนะฮะ จะเป็นทั้ง300 กว่าหรือเท่าไหร่โทรมาปรึกษาเราได้นะเรามีทีมงานไว้คอยต้อนรับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วไม่ทราบว่าลูกค้าจะเดินทาง หากจะเดินทางก็มาตรวจเช็คสภาพรถก่อนต่อภาษีที่ไหนมาต่อที่มารวยเซอร์วิสนะเราอยู่ทางด้านหลังนี้นะฮะเข้ามาที่มารวยนะฮะอยู่ด้านหลังของมารวย ตรวจสภาพต่อภาษี ครบวงจรหรือแจ้งประกันประเภท1ประเภท2ปรึกษาเราได้นะฮะทุกสาขาเลย ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกทั้ง182ท่านนะฮะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากบวก1แชร์2ให้ด้วยนะฮะฝากบวก1แชร์2ให้ด้วย ลูกค้าทุกท่าน วันนี้ หากใคร นะฮะฟังให้ดีนะหากใครสนใจรถ เก๋งหรือกระบะ ไม่ต้องการใช้เงินดาวนะไม่ต้องการใช้เงินดาวและต้องการออกรถเหลือเงินใช้เดี๋ยววันนี้ฟังโปรโมชั่น นะฮะฟังโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์นะฮะก่อนสงกรานต์เนี่ยเรามีโปรให้ไปแค่วันที่30นะ31นะ31 เมษา โปรครั้งที่1คือออกรถ จอง333 บาท รับเงินกลับ 100,000 บาทเอาประวัติมาแลกนะฮะ ถ้าลูกค้าประวัติดีเนี่ยรับกลับได้เลยนะ 100,000 บาทโปรครั้งที่2ขับรถฟรี90 วันนะฮะโปรครั้งที่3มารวยช่วยผ่อน10 งวดนะฮะ โปรครั้งที่4นะฮะ ขับฟรี90 วันก็มีแล้วนะฮะแล้วก็มารวยช่วยผ่อนนะ 0% 12 เดือนนะฮะมีทุกอย่างให้ลูกค้าเลือก ใครที่ถนัดและอยากได้โปรอะไร แจ้งที่ทีมขายเราหรือโทรมาพูดคุยวันนี้ใครที่เข้ามาแล้ว สนใจรถรุ่นอะไรที่อยากจะให้เฮียต้องการเปิดรถก็ฝากทักแล้วมาพูดคุยหรือจะคลิกลิงก์ไลน์แอดมาให้เราพูดคุยอ่ะสวัสดีทั้งแฟน YouTube ทุกท่านนะฮะวันนี้เรามี ดีๆเด็ดๆที่แจ้งมาตั้งแต่เบื้องต้นฝากลูกค้าทั้งทุกท่านนะฮะ ต้องการที่อยากจะดูวันนี้เดี๋ยววันนี้เราพา เช็คสต็อกนะฮะก่อนอื่นเรามีเช็คสต็อกว่าวันนี้เรามีรถใหม่เข้ามานะฮะ วันนี้มีเข้ามาใหม่ๆนะฮะมีทั้ง All New หัวเดี่ยวนะฮะตัวนี้ All New หัวเดี่ยวซึ่งเป็นปี 2017 เป็นเครื่อง 2,500 นะฮะตัวนี้ อ่ะ 1.9 นะฮะตัวนี้เป็น 1.9 แล้ว นะตรงด้านนี้ อันนี้ก็เป็น 2.4 เป็น Revo นะฮะปี 2017 นะลูกค้า วันนี้เข้าใหม่นะฮะวันนี้เข้าใหม่พวกนี้ส่งอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะส่ง 6,000 กว่าบาท 0% 12 เดือนลูกค้าแย่งกันเลยนะขายดีมากตัวนี้รถผลิตออกมาไม่ทันนะ เคลียร์ modify ปรับสภาพให้ดูสวยงามไม่ทันนะบอกได้เลยว่า ตัวนี้ก็ปี 2017 นะ 17 นะฮะตัวนี้ก็เป็น ได้ตัวท็อปเกียร์ออโต้มัน ใช่ไหม เดี๋ยวดูนิดนึง ตัวนี้เกียร์ออโต้นะฮะลูกค้า ตัวนี้เราได้เกียร์ออโต้มานะฮะลูกค้าตัวนี้รถเข้าใหม่นะฮะลูกค้าพวกนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ต้นนะฮะหรือ 7,000 ปลาย 7,000 ปลาย 8,000 ต้น 0% 12 เดือน ตัวนี้ก็เป็นNP 300นะฮะอันนี้ก็รถ กำลังเสร็จออกมานะฮะตัวนี้ปรับสภาพเสร็จแล้ว นะพวกนี้ส่งอยู่ 6,000 กว่าบาทนะลูกค้ารถเข้าใหม่ ตัวนี้ก็รถเข้าใหม่นะลูกค้าเป็นทั้ง ปรับสภาพเป็นรีโวนะฮะเราส่วนมากเราจะซื้อรถสวยมากเลยนะฮะ แล้วก็รีโวนะฮะรถสวยๆเข้ามาใหม่เยอะเลยคันนี้นะฮะคันนี้ก็เป็น All New นะฮะลูกค้าเป็น All New รถเข้ามาใหม่ส่วนมากเราจะซื้อรถสวยอย่างเดียวเลยนะฮะตัวนี้รถได้สวยกิ๊บเลยถ้าหากลูกค้ากำลังมองหารถนะฮะเราได้ All New ทั้ง4ประตูแล้วก็ cab แล้วก็4ประตูนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นยกสูงคันนี้ลูกค้าต้องขอขอบคุณนะคุณพี่ทิวนะฮะ ที่ จองรถคันนี้ไว้นะฮะลูกค้าอยู่สุราษฎร์นะฮะ ลูกค้ารับราชการนะฮะแล้วก็ ทำงานทั้งบริษัทแล้วก็ เอกชนนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะก่อนอื่นตอนนี้เดี๋ยวเราจะ พาลูกค้านำเสนอ รถทั้งใหม่และเก่าวันนี้เรามีทั้ง เก๋งนะฮะเก๋งก็จะอยู่ด้านนี้นะฮะมีทั้งเก๋ง นะวันนี้ก่อนอื่นที่เราจะพาดูเก๋ง เราจะพาท่านชมทั้ง พวกนี้ 200,000 กว่าบาทนะเป็นออนดีแม็กนะครับตัว SX ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาท นะฮะพวกนี้ตลอดสัญญาจะ 0% ไม่ได้อย่างวีโก้อย่างเงี้ยยัง 0% ได้นะฮะลูกค้าตัวนี้ยัง 0% ได้อยู่นะฮะ อย่าง เป็นรีโวนะฮะ ก่อนอื่นรีโวเนี่ยเป็นรถสีดำนะฮะเป็นสีดำพวกนี้ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะฮะปี 2017 นะฮะ ตัวนี้ 0% 12 เดือนได้นะฮะผ่อนถูก แล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ไม่ต้องกลัวนะฮะ ตัวนี้เราไม่ได้จัดทรงลงแม็กนะลูกค้าเรายังไม่ได้จัดทรงลงแม็กหากใครที่กำลังที่จะได้รถที่จัดทรงลงแม็กให้ แจ้งมานะเรายินดีนะ แล้วก็ตัวนี้โอ้โห จัดแบกลงเรียบร้อยสีแดงมะเหมี่ยวเป็น4ประตู X Series นะฮะวันนี้เราได้ X Series สีดำตัวเตี้ยมาด้วยนะลูกค้า X Series สีดำตัวเตี้ยปี 2021 นะ21หรือ22เนี่ยนะ วันนี้รถเข้ามานะ อยู่ด้านในอยู่นะ วันนี้อาจจะไม่ได้เอามานำเสนอนะเช็คสต็อก เรามีทั้งตัวนี้ก็ปี 20 นะฮะ ตัวนี้ 20เราได้ขาวมุกมานะฮะตัวนี้เราได้ขาวมุกมา ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ่อน D-Max 1.9 ปี 2017 นะฮะตัวนี้เป็นหน้า Stealth แล้วนะฮะลูกค้า ตัวนี้เป็นหน้า Stealth ละปี 17 นะฮะ เราได้สีบรอนซ์เงินนะฮะโทนนี้ถือว่าเราจัดส่งลงแม็กเรียบร้อยลูกค้าไปไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องดาวนะเอาแต่ใจกับเอกสารมาลูกค้าจองวันนี้333 บาทรับเงินกลับ 100,000 บาท ข้องใจลูกค้าโทรมาถามว่ารายละเอียดตรงเนี้ย ยังอยู่ไหมมาถาม ทั้งทีมขายแล้วก็โทรมาปรึกษาเฮียได้ตลอดนะฮะ เรามีทั้งตัวนี้ปี 21นะฮะตัวนี้เป็นหน้าโฉมปัจจุบันนะฮะลูกค้าตัวนี้แต่งนะสีบรอนซ์เงินล้อทองนะฮะ ถือว่า ดูแลนะฮะลูกค้าคนเดิมดูแลดีมากไม่วิ่งหลักหมื่นนะฮะรถพวกนี้ไม่วิ่ง10,000 โล 20,000 โล 30,000 โลนะฮะไม่วิ่งน้อยพวกนี้ส่งไม่แพงนะฮะส่งอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท 0% 12 เดือนหรือ 6,000 กว่าบาทอยู่ที่ระยะเวลาของลูกค้าจะนำ เอามานำเสนอ ก่อนอื่น วันนี้เรามีทั้ง เพลาธรรมดานะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 เป็นเครื่อง 1.9 นะฮะตัวนี้ เป็นเครื่อง 1.9 แล้วก็ปี 2019 ตัว S นะฮะเราใส่หลังคานะฮะตัวนี้ใส่หลังคา หากลูกค้าต้องการนะตัวนี้ถือว่า เราจัด หลังคาจัดเต็มให้เลยนะลูกค้าเราใส่หลังคาใครที่ต้องการรถตู้ทึบนะใครที่ต้องการรถตู้ทึบอยากได้ทั้ง All New นะอยากได้ทั้ง รีโวนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรีโวนะฮะ มี2แบรนด์ที่ให้เอาไปใช้งาน ทุกอย่างมีไว้บริการให้ลูกค้าครบวงจรนะฮะ เรามีทั้งตัวนี้ก็จะเป็นทั้ง Ford นะฮะลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นทั้ง Ford และก็ ผ่อนพวกนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะฮะลูกค้าตัวนี้ได้ปี 2019 นะ 17 ปี 17 นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น All New ซึ่ง ยังรอลูกค้าว่าใครจะใส่คอกเรื่องหลังคาเราเตรียมไว้ ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าใส่คอกให้หน่อยใส่เพลาลอยให้หน่อยเดี๋ยวเราจัดการให้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าใหม่ใครที่กำลังมองหาเครื่อง 3,000 นะฮะเพื่อจะเอาไปบรรทุกนะฮะ All New เขาบอกว่าต้องเครื่อง 3,000 เท่านั้นนะฮะแล้วตัวนี้ โชคดีนะฮะลูกค้า เราใส่ เรายังไม่ได้ใส่เพลาลอยให้นะฮะรอลูกค้าว่าตัดสินใจก่อนแล้วเราก็มาปรึกษากันว่าอยากได้เพลาลอยแล้วก็เอาคอกหรือเปล่าหรือเอาตู้หรือเปล่า เรามีเตรียมไว้ให้กับลูกค้า สมมุติว่าวันนี้นะฮะขอโอกาสคั่นเวลานิดนึง ซึ่งเราจะมา พาลูกค้าชมนะฮะ รถนิตชิกติไอ้นั้นเราอยู่ที่ จำได้ไหมอยู่ตรงนี้ วันนี้เราพาลูกค้าชมรถไถก่อน นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะฮะเป็น110แรงนะฮะ ลูกค้าที่ทำไร่อ้อยนะฮะ ใครที่ทำไร่อ้อยอยู่นี่นะฮะดูด้านหลังนะลูกค้า โอ้ตัวไฮดรอลิกช่วยกดนะ ลูกค้ามีช่วยกด แล้วก็มีชุดแบบต่อสายไว้สำหรับลูกค้าต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกอย่างครบหมดเลย ตัวนี้เป็นคลัตช์2ชั้นนะด้านหลังใหญ่มากนะยางใหญ่นะตัวนี้เป็น110แรงนะฮะ ตัวนี้110แรงFM เบอร์นะฮะราคา 950,000 นะฮะ ดาวอยู่ที่ 200,000 นะลูกค้าตัวนี้ใช้เงินดาว 200,000 ผ่อนเป็นปีผ่อนเดือนละ 3,000 นะฮะ งวดสุดท้ายก็ถึงจะประมาณสัก แสนกว่าบาทหรือ 200,000 กว่าบาทนะยางหน้าที่ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ ดุมนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะตัวนี้ยางใหญ่มากนะ ก็ ดาวนะดาวอยู่ที่ประมาณ 200,000 มีแถมอุปกรณ์1ชิ้นนะตัวนี้ก็คือผ่านดันหน้าตัวนี้ตัวใหญ่ และก็ตัว45แรงนะฮะมันมี45